เมื่อวานนี้บ้านเราโดนไปเต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทองหุ้นหรือว่าค่าเงินนะครับคุณผู้ชมเอาดูเรื่องของราคาทองคำกันหน่อย ทองคำเมื่อเมื่อวานนี้ในบ้านเรานะฮะปรับขึ้น สี่ร้อย บาททำให้ทองคำแท่งเนี่ย รับซื้อที่บาทละ สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท ขายออก สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท ขายออกที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท คือราคาทองคำเนี่ยมันจะเป็นรอบคุณผู้ชมครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันขึ้น
ครับ
และเมื่อต้นสัปดาห์มันลง แล้วตอนนี้มันเริ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาเก็งกำไรทองคำอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
ครับส่วนเรื่องของค่าเงินบาทกันบ้างครับเมื่อวานนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าเงินบาทของเมื่อวานนี้ปิดตลาดที่ระดับ สามสิบหกจุดสองเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ถือว่าอ่อนค่าลงนะครับเมื่อเทียบกับการปิดตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขวันที่ ยี่สิบห้า อยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งเก้า บาทต่อดอลลาร์นะครับสวนทางกับเงินดอลลาร์ครับที่กลับมาแข็งค่าขึ้นตามทิศทางการปรับที่สูงขึ้นปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามหลังจากนี้คือสัญญาณเงินทุนต่างชาติแล้วก็ทิศทางสกุลเงินเอเชียสถานการณ์ในตะวันออกกลางด้วย ส่วนตลาดหุ้นไทยครับเมื่อวานนี้ปิดการซื้อขายปรับตัวลดลงอย่างหนักมาที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสอง จุด
ครับ
ลดลงลบ สามสิบจุดสี่แปด จุดนะฮะหรือว่าลบ
อืม
สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม ล้านบาทนะฮะ
ครับ
หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด ห้า อันดับนะฮะ เอส ซี บี นะครับมูลค่าการซื้อขาย สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาทตามมาด้วยเดลต้ามูลค่าการซื้อขาย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท K-Bank อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทและปตท.นะครับ สองพันแปด ล้านบาทและ แบงก์กรุงเทพมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมครับ เรื่องของการซื้อขายตลาดหุ้นเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าทำนิวโลในรอบ สาม ปีนะครับ แล้วก็ตัวเลขการซื้อขาย คือถ้าเกิดว่าดูเฉพาะตัวเลขว่าดัชนีร่วงลงไปถึง สามสิบ จุดเนี่ยหลายคนก็จะตกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย แต่ถ้าดูในภาพรวมแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นในเอเชีย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตลาดของประเทศไทย เพราะว่าตลาดหุ้นอื่นๆ ก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ของเวียดนามของเกาหลีใต้ของญี่ปุ่น หรือว่าของไต้หวัน เหล่านี้ปรับลงหมดเลย มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าทุกตลาดกอดคอกันร่วง ทีนี้นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีหุ้นไทยปรับตัวลงมาแล้ว สามร้อยสี่ จุดด้วยกัน หายไป สิบแปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับลงมาทำนิวนิวโลในรอบ สาม ปีเนี่ย มันมีผลมาจากเรื่องของ การสู้รบเป็นปัจจัยหลัก อันนี้สำคัญที่สุดเลย รวมไปถึงตัวเลขของเศรษฐกิจของสหรัฐอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ
พื้นฐานของตลาดหลักทรัพย์บ้านเราไม่ได้แย่
อืม
พื้นฐานดัชนีตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเราไม่ได้แย่ เพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอนักลงทุนไม่มั่นใจ
ค่ะ
ก็เทขายสินทรัพย์เสี่ยง หุ้นนี่มีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะที่เราจะได้ยินว่าตลาดหุ้นมีความเสี่ยงมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจเข้าลงทุน
ใช่ ค่ะ
ครับ
มาช่วงนี้ลงทุนระยะสั้นไม่ได้แล้วบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดจะลงทุนจริงๆต้องเป็นคนที่แบบเออช่างมันเถอะปล่อยมันไป ซื้อมาเอาหุ้นพื้นฐานดีหุ้นพื้นฐานดีปัจจัยแล้วก็ไปดูถือยาวๆถือกลางๆยาวๆนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเล่นรอบสั้นๆเนี่ยจะมีแต่ความเสี่ยงเกิดขึ้นคุณผู้ชม
อืม ค่ะ